ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้อาจารย์ปล่อยใบเดียวฉบับเดียวนะคะ อาจารย์ให้เด่นที่ ห้า ฟันที่ ห้า ค่ะ ชุด สอง ตัว ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็เม็ดเดียววันนี้ ห้าหก ค่ะ ชุด สาม ตัว แปดห้าหกแนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ